EP นี้เปิดเผยครั้งแรกอะไรที่ทำให้อรชรไม่เหมือนเดิม ปิดอะไรปิด
ปิด เดี๋ยวของผ่าตัดโผล่
พอไหม เหรอ จริงชอนตัดหรือยัง
ยังค่ะ
เคยคิดไหม
เคยคิดเหมือนกัน คิดว่าอยากจะตัดอยากจะแปลงโดยที่ว่าเป็นผู้หญิงเลยอะแต่คิดไปคิดมาคิดว่า หน้าก็อย่างนี้ถ้าผ่าตัดแล้วเหมือนเป็นแบบผู้หญิงแล้ว แต่หน้าอย่างเงี้ยใครจะสนใจ
แนะนำว่าได้บูลลี่นะ
อ่ะ
อย่าไปตัดเอาไปทำหน้าก่อน เอาไปลดจมูกเอาไปอะไรให้มันดูเป็นแบบ เหมือนเป็นผู้หญิง
ไม่เอาจมูกไม่เอาไว้เท่านี้ ไม่เปลี่ยน ยังไงก็ไม่เปลี่ยน
คืออรชรตัวนี้ต้องบอกว่าใครเห็นอรชรจะต้องบอกว่าไม่เหมือนเดิมนะเดี๋ยวนี้มีสร้อยมีนู่นมีนี่ อันนี้ทำเองหรือว่า
ก็
ไปที่ไหนแล้วเขาหลับแล้วเราหยิบมา
คือแบบว่าเป็น ของขวัญกำลังใจ คนสู้ชีวิตไงแหมก็
ผู้ชายซื้อให้
อะไรนะ
คบนานยัง
นานแล้ว
จริงเหรอ
แต่ก็ได้แค่คุยกันนะเขาคือกำลังใจและเป็นพลังและกำลังใจให้กับเราคอยเติมเต็มให้ตลอดทำให้เราแบบเฮ้ยสวย
คนนี้ใช่ไหมที่เขาโทรเรียกไปที่ห้องแล้วไปหาเขา
บูลลี่ค่ะ <laughs> ไม่เราจะไม่พูดถึง
ใช่ไหม
คือ
ใช่หรือไม่ใช่ตอบก่อนแค่นั้นเองจะได้ไม่พูดเรื่องอื่นเขาเป็นยังไงเขาเป็นคน
เขาก็โอเคแค่บุคคลคนนี้คือแบบคือกำลังใจใช่
ได้เจอแบบโทรศัพท์คุยกันทุกวัน
บางครั้งก็ไม่ได้คุยนะเพราะว่าเขาก็มีงาน
วิดีโอคอลหรือว่า
ไม่คอไม่อะไร
เหรอ
แล้วแต่เขา
ไปเจอเขาที่ไหน
อะไรนะคะ
ผู้ชายคนนี้ไปเจอเขาที่ไหน เพราะว่าเราคุยเรื่องผู้ชายครั้งนี้เราคุยเรื่องผู้ชายเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเราเคยเจอกันทีไปเยี่ยมมาเยือนเราคุยเรื่องผู้หญิง
ใช่
ใช่ไหมที่อรชรเคยจะแต่งงาน ไปจีบผู้หญิงไม่ใช่จีบผู้หญิงมีเด็กผู้หญิงมาชอบ แล้วอรชรก็เกือบจะแต่งงาน
รู้ข้อมูลดีมากข้อมูลแน่น เราจะไม่พูดเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเราจะไม่พูดเรื่องผู้หญิงเลย
เพราะอะไรเดี๋ยวเราเล่าฟัง
มันมาพ่อเขาใฝ่ฝันว่า เหลือลูกชายคนเดียวเพราะลูกชายที่บ้านตายหมดเหลือเราคนเดียวที่ว่าเราต้องสืบอะไรอย่างนี้ไง
เราต้องมีทายาท
แต่เราคิดว่าถูกต้องค่ะก็ถือว่าเราทำตรงให้เรียบร้อยหมดแล้วแต่งแล้วอะไรแล้วคือจบตรงนั้นไปพอพ่อสิ้นปุ๊บ เราทำได้ทุกอย่างแล้วเราสบายขึ้นดีขึ้นเราขอเป็นตัวเราเองได้ไหม
ก็แสดงว่าอยากเป็นแบบนี้ตั้งแต่เล็ก
ตอนเล็กๆยังไม่อยากเป็น
มาอยากเป็นตอนไหน
มาอยากเป็นตอนที่ว่า มาเข้าวงการแล้วนี่แหละ
วงการลิเก
มาอยู่กรุงเทพแล้วเนี่ย
วงการอะไรบันเทิงหรือวงการลิเก
ลิเกพอมาเล่นลิเกแล้วก็มาเจอนักกล้วยแล้วก็พอเข้ามาสู่วงการปุ๊บเฮ้ยเงินดีว่ะเป็นอย่างนี้แล้วอะ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้เงินดีแล้วก็มันมีช่องทางทำมาหากินแล้วก็มันจะมีแบบคนนู้นดึงไปคนนี้ดึงไปเฮ้ยไปงานนู้นงานนี้ แล้วก็จะมีคนแบบเฮ้ยสวยน่ารักเนาะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เข้ามาวงการลิเกเป็นพระเอกลิเก
ใช่ครับเป็นพระเอก
มันไม่มีแม่ยกอะไรมาจีบเรามาอะไรเหรอ
ก็หน้าอย่างเงี้ย ก็หน้าอย่างเงี้ยใครจะมาจีบล่ะพี่น้อง
เอาแล้วคิดยังไงไปเป็นพระเอกลิเกถ้าหน้าอย่างนี้
ก็คือพี่น้องเป็นลิเกอย่างงี้ไงมาฝึกลิเกมาหัดลิเกกันก็ เสียงดีลำสวย
เออ ใครเสียงดี จริงเหรอ
จริง
เสียงเป็นอย่างนี้ตั้งแต่
ไม่เมื่อก่อนเสียงกระเวก
แล้วทีนี้
พอมาเล่นตลกว่าเล่นเสียงใหญ่แบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเปลี่ยนหมดเลยพอมาเป็นโจ๊กปุ๊บก็เปลี่ยนเสียงก็เลยแตก
มีเสียงตอนสมัยเป็นพระเอกลิเกไหม
อย่าร้องเลย
ทำไม
พอรายการไหนก็ขอให้ร้องร้องไม่อยากร้องแล้วอะ
แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนเป็นพระเอกลิเก ก็อยู่คณะลิเกปกติ
ปกติ
เคยทำอาชีพอื่นไหม
ก็เคย
ทำอะไรมามั้ง
ไปแบกข้าวฟ่อนแล้วก
ข้าวฟ่อนคืออะไรวะ
็ข้าวที่เขาเกี่ยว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 แล้วก็มามัดมัดแล้วก็เป็นมาวางวางแล้วเราก็ไปแบกอะวันละ100
อ่า
6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
แล้วทำอะไรอีกอรชรคือแบกข้าวฟ่อน
แบกปุ๋ย
แบกปุ๋ย
แบกปุ๋ยที่เขาเอาไปหว่านข้าวอะ
เออเออ
แบกขึ้นรถอะไรเงี้ย
ตอนนั้น ตอนนั้นวัยรุ่นหรือไง
ก็วัยรุ่นแหละ
เหรอ
ก็จนแบบว่าทำอะไรไม่ไหวแล้วโหของหนักๆทั้งนั้นเลยไม่ไหวตีกองยงกองยาวจนแบบ ที่สุดแล้วอะแบบไม่ไหวจนเขาประกาศรับสมัครลิเกใครอยากเป็นลิเกให้มาสมัคร
ไม่เดี๋ยวก่อนการเป็นลิเกเนี่ยมันเขาเปิดสมัครแล้วเราไปได้เลยไม่ใช่ว่าเราต้องเป็นลูกหลานลิเกแล้วค่อยไปเล่น
ไม่ใช่เราไม่ใช่ลูกหลานลิเกเลยพ่อแม่ไม่ได้เป็นลิเกเพราะ
แล้วเขาสมัครตอนนั้นเขาสมัครตัวอะไร
สมัครไปเราก็สมัครเข้าไปโดยที่ว่าไม่รู้ตัวเองว่าจะเป็นอะไรโดยที่
อ๋อ
เขาก็จับเอากรมาให้อ่านท่องเราก็ท่องท่องท่องเราความจำดีตอนนั้นนะเขาให้สอนลำพอเราลำได้อะไรได้จับขี่ม้าลำนงลำนกอะไรเงี้ยพอก็เห็นแล้วอ้าวเฮ้ยได้เว้ยร้องดีใช้ได้เขาก็จับเป็นพระเอกเลย
เป็นง่ายขนาดนั้นเหรอวะ
ก็ไม่รู้ว่าเพราะใจเรารักด้วยอีกอย่างหนึ่งเราเคยทำงานหนักๆมาแล้วพอมาเป็นลิเกปุ๊บเฮ้ยมันไม่หนักนี่มัน
แล้วเรามั่นใจยังไงเรามั่นใจยังไงว่าเรา
งานเบา
ร้องบทกลพระเอกได้หน้าตาเราดีหรือไงถึงแบบมั่นใจว่าต้องเป็นพระเอก
คือทางครูที่เขาสอนเราอ่ะเขาให้เราเป็นเราก็เป็นพอเป็นเฮ้ยมัน พอเป็นแล้วเขาก็พาไปออกเดินสายไปพร้อมกับหนังอะไปล้อมรั้วเงี้ย ไปล้อมรั้วเดินสายอะ ก็เล่นเล่นเล่นมาจนแบบ พอเราเฮ้ยพอเล่นได้แล้วอะไรได้ปุ๊บมาเจอนาโชเล่เขาก็ชวนมาเล่นในคณะเขา
นะโชเล่คือน้านง
นันนงนั่นแหละชวนมาเล่นในคณะเพชรพิทูลโชเล่เข้ามาเป็นพระเอกพอเป็นพระเอกไม่เท่าไหร่โจ๊กลิเกในคณะนันนงออกไปหมดก็เลยหันมาว่าทัดเป็นโจ๊กให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เป็นพระเอก สุทัศน์ศรีนวลชื่อจริงนามสกุลจริง
สุพัฒน์ชื่อสุพัฒน์แต่ชื่อเล่นชื่อทัศน์
สุพัฒน์ศรีนวล ชื่ออะไร
ชื่อจริงชื่อนายสุพัฒน์แต่ชื่อเล่นชื่อทัศน์
แล้วชื่อลิเก
วีรทัศน์ฉัตรทอง
มันน่าหัวเราะตรงไหนวะ
ก็มันน่าหัวเราะไงวีรทัศน์ฉัตรทองเป็นไง
ขอกรพระเอกให้ฟังเป็นบุญหูได้ไหม
อะไรนะ
ขอเถอะ
กระท่อมผุผุไม้ไผ่เป็นที่อาศัยสุขซ้อน เสื่อมุงหมอนก็เหม็น ขัดข้อง ลำเค็ญอโค ผมขาดบ้านช่อง ของชาย จึงไม่ กล้าชายเดินโชว์
เตรงเตรงเตรงเตร
เนี่ยระนาดมาด้วย
งเตรง อะไร
มาทั้งวง
อันนี้เลยพระเอก
<laughs> ประมาณนี้
อยู่ประมาณกี่ปีเป็นพระเอก
ก็หลายปีหลายปีเหมือนกัน
พอเขาไม่มีตัวโจ๊กเราก็มาเป็นตัวโจ๊ก
ใช่จากค่าตัว 300
อันนี้ยังไม่ได้เป็นกระเทย
ก็ยังมีชอบผู้หญิงอยู่ ก็ยังมีแบบเฮ้ย
เจ้าชู้ไหมตอนเป็นพระเอกลิเก
ก็ คือแบบเราก็ไม่ได้เจ้าชู้นะพอเห็นคนสวยแบบ
แต่มีผู้หญิงมาชอบเยอะ
ก็คือพอเห็นว่าอุ้ย สวยดีว่ะเฮ้ยชอบชอบชอบอะไรเงี้ย
ตอนนี้เนี่ยพระเอกลิเกหรือแม้กระตัวโจ๊กดำดงอะไรเนี่ยเขาก็มีคนมาให้ รางวัลมีให้รางมีของมีอะไรตอนสมัยเราเป็นพระเอกเราได้อะไรมั่ง
ไม่เคยนะ ไม่เคยเลยพอมาเป็นโจ๊กถึงจะได้
ได้อะไร
ก็จะได้เปลี่ยนชุดชุดละ100เงี้ย คืนนึงเปลี่ยน25ชุดก็2,500เงี้ยเปลี่ยนชุดอะ
คืนนึงเหรอ
ใช่เปลี่ยนชุด 25 ชุด
เปลี่ยนชุด 25ชุด
เขาก็ได้ก็เลยกลายเป็น ไอ้ตลก100ชุดที่อยู่พันหินนะที่นนงอ่ะ
หมายความว่ายังไงคือเราเนี่ยคืนหนึ่งเราเปลี่ยนชุดหนึ่งเขาก็จะให้เรา100
ใช่
คืนหนึ่งเราเปลี่ยนทั้งหมด
25ชุด
เพื่อ
ก็ได้เงินก็เลยโอ๊ยตอนแรกก็แอบร้องไห้แหละไม่อยากเป็นโจ๊กก็ไม่อยากเป็นแต่นนงเขาคือโอเคกับเราโดยที่ว่า ใครจะหาก็หาเขาพูดกับเจ้าภาพเลยใครจะหาก็หา ไม่หาก็ไม่เป็นไรผมมีของผมอย่างนี้นนงนะบอกว่ามีโจ๊กคนนี้คนเดียว ถ้าหาก็หาไม่หาก็ไม่เป็นไรโอ้ตายแล้วเขาให้ความหวังกับเราแบบเฮ้ย เหมือนผลักดันเราให้โอกาสเราแล้วเราก็ต้องสู้สรุปแล้วว่าก็หาโอกาสที่ว่าให้เขาลืมโจ๊กตัวเก่าที่เล่นอยู่ก็เลยต้องเอาชุดมาเปลี่ยนพอชุดมาเปลี่ยนปุ๊บเจ้าภาพเห็น100 100 100ก็บางทีเพื่อนเอาวางไว้ก็หยิบได้หยิบชุดเพื่อน
แล้วเอาชุดมาจากไหน ชุดคนอื่นเขาน่ะ
เอาชุดคนอื่นนะมาหยิบใส่
เพื่อที่จะออกไปแล้วเจ้าภาพจะให้ 100 บาท
ใช่ ใช่หลังจากนั้นตอนนี้ก็ตัดเองเลยสั่งจ้างเขาตัดชุดละ600 700อะไรเงี้ย
ปัจจุบันเหมือนกันไหมที่ว่าเปลี่ยนชุดแล้วได้รางวัลเปลี่ยนชุดแล้วได้รางวัลปัจจุบัน
เขาไม่ค่อยให้เรา ไม่ค่อยรางวัล
เขาเปลี่ยนชุดไหม
เปลี่ยน พวกน้องๆมีเปลี่ยน
แล้วเขาได้รางวัลเหมือนกันไหม
เขาก็ได้แต่ต้องเป็นผู้ชายนะ ต้องเป็นผู้ชายจริงๆเขาจะให้รางวัลถ้ายิ่งเป็นอย่างเนี้ย
ผู้ชายจริงๆมันไม่ได้
เป็นอย่างเนี้ยจะได้น้อย
อ๋อพระเอกลิเกหรือว่าตัวโจ๊กปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนชุดเขาจะได้รางวัล
ใช่เขาก็จะได้รางวัลคนก็จะชื่นชอบโดยที่ว่า
อ่ะแล้วถ้าไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเขาก็ได้แต่เป็นระบุคคล อย่างชอนี้
แต่ถ้าเปลี่ยนปุ๊บได้เลย
ได้
ก็เห็นเป็นพระเอกเป็นโจ๊กแล้วเป็นแบบนี้เพราะอะไร
เป็นอย่างนี้ดีแล้วมี
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะมีช่องทางทำมาหากิน เพราะความที่เราแต่งตัวใส่วิกใส่กระโปรง เขาชื่นชอบตรงนั้นเขาก็ให้เราไปแล้ว
แล้วจริงๆเป็นแบบนั้น
พอเป็นแล้วได้ตังค์แล้วก็เป็นเลย
เป็นเพราะว่ามันไม่ได้มาจากใจมันเป็นเพราะเงินหรือเปล่า
รายการอะไรวะ
กูก็ไม่รู้กำลังคิดอยู่เนี่ย
โอ้ ย
นะ
ก็คือเอาง่ายๆนะทุกวันนี้คิดอย่างเดียวว่า เราทำอะไรก็ได้ทำแล้วเรามีความสุขทำแล้วทุกข์เราไม่ทำทำแล้วเราได้ตังค์หรือเป็นเงินที่หยาดเหงื่อของเรา
เข้าใจ เป็นผู้ชายไม่ได้ตังค์เหรอ
และเป็นเงิน ถูกต้องไม่ได้ตังค์ เป็นผู้ชายไม่ได้ตังค์จริง
ต้องเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้เป็นอะไรแบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย
อืม <coughs> ได้ตังค์ได้ทองด้วย ได้ทองด้วย
ก็คือมันเป็นแค่พลังและกำลังใจแบบของ
ทุกวันนี้มี FC
ก็ มี FC แต่ก็เราเข้าใจอะในตัวเราอะเราเข้าใจเลยว่าเขาชื่นชอบเราตรงที่ว่าหนึ่งเรารักครอบครัวสองเราดูแม่ดูแลแม่
เหรอ
แล้วก็เลยชื่นชอบตรงนั้นแล้วบางทีไปงานบ้างเขาให้รางวัลนิดๆหน่อยๆเราก็ไม่ได้เยอะเราก็เก็บเล็กผสมน้อยค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม <coughs> เออ ตอนนี้มีพ่อยกหลายคนไหม
อะไรนะ
มีพ่อยกหรือแม่ยกเราแบบ
คือตอนเนี้ย ก็มีแค่คนเดียว มีแค่คนเดียว
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย และผู้หญิงก็คนหนึ่งผู้หญิงคนนี้ก็คือเขาชื่นชอบในความเป็นเราเขาห้าวๆเหมือนผู้ชายแต่เขาชื่นชอบ
<coughs> น้ำพี่กิน
ในตัวความเป็นเราอย่างเงี้ย
อืม แต่ผู้หญิงชอบแบบนั้นแต่ผู้ชายไม่ใช่ ผู้ชายชอบที่ อยากจะ ได้เราจริงไหม
ไม่จริง
ไม่จริงแล้วเขาปั้มเราทำไม
โอ้ยอันนั้นแบบ เขาก็ เล่นคงเล่นๆนั่นแหละ
อ่ะเรา ไม่เล่นหรอกไปหาเขาที่ห้อง
ไปหลายคน
แต่ก็ไปหาเขา
ก็คือไปทำงานไปถ่ายคลิป
ไปหาเขาบ่อยไหม
ถ้าไปก็จะมีหน่องไปแล้วก็มีโต
ไม่ได้ถามว่าไปกี่คนถามว่าไปบ่อยไหม
ก็ไปรุ่นนั้นไปหนึ่งครั้งสองครั้งไปถ่ายงานหลังๆก็ไม่ค่อยไปก็ได้แค่คุยหรืออะไรประมาณ
ไม่มีเลยเหรอไม่มีใจให้เขา
มันมีแต่เรากลัวผิดหวังนะ เพราะเราคาดหวังอะไรตรงนี้ไม่ได้เพราะเราเป็นอย่างนี้
จริงๆก็ชอบเขา
มันก็มีบ้างแต่ก็เราก็หักห้ามใจเราไง เราไม่อยากมาเสียใจเหมือนสมัยก่อนไงต้องมานั่งร้องไห้เราเสียใจซึ่งว่าอยู่ตรงเนี้ยแบบสวยๆนิ่งๆ
ต้องบอกว่าคุยกับอรชรหลายๆคนก็หาว่าเหมือนแบบอรชรเนี่ยเป็นขอโทษนะครับเป็นกระเทยที่ไม่ใช่กระเทยอ่ะเหมือนประมาณว่าแม่งเหมือนประมาณว่าเป็นเพราะการแสดงไง
คือยังไงอ่ะ
ก็เลยอยากมาว่าเป็นจริงไม่จริง
จริง เป็นจริง
ก็คือเป็นตั้งแต่ตอนที่เป็นตัวโจ๊กมา
นั่นแหละตั้งแต่ เขาให้ใช้ความเป็นตัวของเราเองตัวตนเลยออกมา
คือจริงๆก็อยากเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ช่วงพ่ออยู่แหละ ช่วงพ่ออยู่ตอนที่พ่ออยู่อ่ะทำตัวอย่างนี้ไม่ได้พ่อ
แต่จริงๆอยากเป็นตั้งแต่ก่อนก็คือตั้งแต่เด็ก
ไม่ชอบ ก็คือ มาป.6 นี่แหละป.6 ปุ๊บเริ่ม เฮ้ยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเจอพ่อปุ๊บต้องวางตัว
พอพ่อไม่อยู่ก็เลยเต็มที่เลย
เต็มที่ เต็มที่เลยแต่ช่วงที่พ่ออยู่ก็ พอจะเล่นเป็นตัวกระเทยเนี่ยเล่นหนังเรื่องวงกำเหลาอะฮัลโหลพ่อ ได้เล่นหนังด้วยนะของพี่หม่ำ แต่บอกแต่อะไร แต่เป็นกระเทยนะเป็นคนใช้แต่เป็นกระเทย เออเล่นดีๆเล่นดีๆอย่างเงี้ย แล้วก็เล่นเขาก็ชื่นชอบว่าลูกเล่นดี <laughs> แต่เราก็เต็มที่กับตรงนั้น จนเขาก็รู้เพื่อนๆเขาก็แซวเพื่อน ขับสำล้อด้วยกันเขาก็แซวแล้วแหละ
ไม่ใช่ตอนที่มาเป็นลิเกแล้วพอเป็นพระเอกเป็นตัวโจ๊กไม่ค่อยมีใครคุยด้วยแล้วพอเลิกต้องเป็นกระเทยแบบนี้คนก็ถึงแบบมีพรรคพวกชวนไปกินข้าวต้มอะไรไม่ใช่จริงๆอยากเป็นมาก่อนหน้านั้นอีก เอาเงียบ
มันไม่ได้เงียบ
มันยังไงเล่าให้ฟัง EP หน้าเรื่องราวอะไรที่ทำให้อรชรคิดฆ่าตัวตาย
เคยสองครั้ง
จริงเหรอ
จริงๆบอกที่มารถก็รถกูแต่แท้ยังมาหงุดหงิดใจแบบอารมณ์เสียเงี้ยกินแฟบ กับยาอะไรก็ไม่รู้เม็ดขาวๆ